อ๋อก็ดีนะโอ้ถ้าถ้าวันหนึ่ง คนใช้แค่รอบเดียวก็ได้รอบเดียวเนาะ
แล้วแต่แต่ว่ามันแล้วแต่ดวงนะครับแต่ว่านักมาที่ได้กี่บาทครับแต่ขั้นต่ำห้าสิบบาท
อ๋อ
ใช่เลย
อย่างนี้มันตีเล่นอะไร
มา ไปเอง
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องรอเขาไหมหรือว่าไม่ต้องรอ
ใช่
เดี๋ยวก็มาเอง
ตรง
อ่าขึ้นไปเลย อันนี้มาลักลูกก็มาที่นี่ได้
น้ำอยู่ประมาณนี้ตลอดเลยเหรอน้อง
มันจะขึ้นสักนิ้วสองไอ้สักนิ้วสองนิ้วช่วงหน้าฝน
อ๋อแต่ก็ดีมันไม่เทียมมันไม่พ้นหัวเนาะ
ก็ก็ไม่เล็กหมานะลูกเนาะมันตกตาบือดุเดี๋ยวทมห้วย
มันก็ไม่สูงไม่น้ำมาก แต่ว่ามันสวยมากเลย
ไอ้นี่มาจากไหนนะ
ภูเก็ตนะ
อ๋อไอ้นู่นก็มาจากภูเก็ตมาที่นี่นะ
เออภูเก็ต ตอนมาเยอะๆอย่างนี้เลยอืม แย่แต่ก็เหลียวธรรมชาติ
จะชนเขา จะชนเขา
ตอนนั้นหนูนั่งคุยกู
อันนี้ระยะทางเท่าไหร่ได้ครับน้อง
ไปไปกับสามกิโล
โอ้โห
ไปเหมือนกันนะนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่จะไปกิโลครึ่งกับกับกิโลครึ่ง
แต่ว่าสวยมากเลยครับธรรมชาติ อืม
ไปจากสามกิโล
โหงั้นคนพายเองนี่เหนื่อยนะ จ้างพายดีกว่า พูดถึงจ้างพายห้าสิบไม่แพงนะ
สวยจริงๆ
อืมธรรมชาติมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรแล้วน้อง
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดครับ
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาด จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สวยจริง ถ่ายด้วยไหน สวยเนาะสวยเนาะ
อืมได้เนี่ยต้องเก็บลงเช้า
โอ้สวยธรรมชาติมากเลยโอ้ ยมุ่นอยู่ นี่แต่เดี๋ยวรู้นี่ที่สวยผ่ามา ที่กันคอย
ครับไอ้ต้นน้ำมันคือต้นหวายครับ
อ๋อ
อืม
แต่โอ้ผมลืมแนะนำคนมาหลายต้น
<clears throat>
ต้นว่าย
อ๋อต้นหวายเหรอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอบอก
หวายที่เขาพวกถักตะกร้าอะไรนะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เอาไอ้นี้ไปทำนะ
แล้วก็ ลูกมันเป็นผลไม้ป่าด้วย
อืม
ชนเขานะ
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไปป่าหวายเลยเนี่ยเออ
โอ้ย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 ไป
น้ำมนต์อย่าเอียงดิลูกน้ำมนต์อย่าเอียง
โอ้ยแม่แม่พี่บอ
ชนแน่นอนอ่ะ
ตัวตัวเล็กนั่งตรงกลางดูน่ารักมากเลย
กว่าไปฝั่งนี้พี่บอกว่าไปฝั่งนี้
ไปลุย
โอ้ยดีแล้ว นี่ถ้าพูดถึงว่าที่ยายบอกว่าต้นบัวว่าบุกเยอะนะมันเป็นฮีฮีโร่ฮีโร่ม่วงที่นู้นนะ มันก็ก็แต่เป็นไปอะไรมานั้นนะผมดอกมันเลยสวย
จมลงไปก็ไม่ได้ มันลึกอะไรเนี่ย
สวยจริงนะแต่นะบรรยากาศสวย
เมษาคนเยอะ ง่ายสงกรานต์หลายคนมาเที่ยวเยอะน้องอ้อมนะสงกรานต์
ตอนหยดก็ว่าเคยกิน ไม่หยดไล่เลยแต่ยายเคยกิน
ไอ้
เคยเคยกินไปก่อน ในป่า
แล่ใบแต่ใบแต่มันเหมือนตุ้มๆมันนะ
เออ เออเดี๋ยวนี้
อ๋อไอ้ต้นชมพูน้ำ
เคยเอาไป กิน
ไอ้ไอ้ที่เคยกินไอ้ที่เคยกินนั่นไอ้นี่เป็นใบม่วงไหม
นี่นี่ใบแดงๆแบบนี้เคย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวหรอกเป็นมันมัน มันมันมันใบแบบนี้
แต่นี่เป็นต้นชมพูน้ำก็มันไม่แน่ใจว่ากินได้ไหม
อ๋อ เคยเคยกินพอพอของยายเก็บไปให้กินเจ๊จบว่าเราป่าวันนี้เจ๊จบว่าพักป่าไปกินซึ่งกับลูอะดำดำ รูดำดำไอ้ไอ้เขาเรียกไอ้ได้
ไอ้
ดำดำ ข้างในมันเปรี้ยวๆหวานหวาน โตนมันชุ่งเดี๋ยวว่าเวลาแกมาเก็บ เจ๊จบว่าปะพักป่าวันนี้เดี๋ยวโลลูนั่นไปทั่วเป็นลูกโกเจ๊ก็เรียกลูกโกนั่นเอง เจ๊จบมาหาข้องในป่านี้กินแต่เด็กๆไม่เคยกินข้อง ไม้บางอย่างกินได้
แปะแปะแปะกับอาม่านะ
บิวสงสัยนู่นแหละ
บ๊ายบายหนูบัว
บิวสงสัยเที่ยงแหละถึงจะถึงนี้
เขาบอกไม่ให้เข้า
ไม่ได้
หมุนอยู่นะ
ป่า
ไม่ได้
เขาไม่ทำ
ไม่ได้
เขาพี่ไป
หมุนอยู่
ถ่ายเล่นได้เลย
อืม
น้องชื่ออะไรครับ
โอ้
ชื่อเพทายครับ
เพทาย
เออเอา ไปลงยูทูบบอกเขามาเที่ยวกันเยอะๆภูเก็ตบางคนไม่รู้ว่าเนี่ย
อ๋อ
ดีอะบิวมันรู้ <laughs> ดูได้เลย เรามา
ถ้ามาเที่ยวป่าบ้านน้ำราดมาใช้บริการน้องเพทายได้นะครับ น้องน่ารักนิสัยดี แนะนำดีด้วย
เราไม่รู้ว่าเออมีที่แบบนี้น้ำเย็นจริง
แล้วก็เดี๋ยวมีต้นไทรสองขาด้วยนะ
อืม นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อข้างหน้านี้สุดทางแล้วนะที่เขากั้นเนาะ
ใช่ครับไอ้ถ้าตรงที่สองแล้วมันจะเป็นหน้าถ้ำเสือหกนะ
อ๋อมันเป็นหน้าถ้ำเหรอ
วันนั้นเข้าถ้ำได้ใช่ไหม
เขาไม่ค่อยเข้ากัน
อันตรายเนาะใช่ไหมก็เลยให้แค่นี้
เอออันตราย
อ๋อนี่แสดงว่าที่มานี่คือโลครึ่งแล้วอะเนาะจากโน้นมานี้
ใช่ครับทาง
อืมอันนี้
ใช่ครับทางมันจะไปลำบาก
อันนี้ก็สุดแล้วนะ
โอ้โห
ถ้าลำบากไปเข้าลำบากได้ไงได้แค่นี้ไว้ก่อน ต่อไปไม่แน่ละเปิดเปิดได้ กลัวเข้าไปลึกเลย ต้องสำรวจนี้ ต้นนั้นใหญ่นะ
นะครับอยู่ข้างหน้าคือต้นไทรสองขา
อ๋อ
เอสังเกตดู
เออ นะ
อ๋อเนี่ย
นั่นน่ะต้นไทร สวยมาถ่ายไว้นั่นเลยไปลงนั่นบอกมีต้นไทร
น้ำเป็นเยอะเลยนะ
ต้นไม้บางทีศักดิ์สิทธิ์นะเราไหว้เรา สวยจริงด้วย นี่เป็นไม่ใช่เป็นร้อยปีแล้วลูกกี่ร้อยแล้วนะ ถึงได้ขนาดนี้
ไอ้
เออ
ที่นี่เขามาค้นพบ
นะใครเอาคนพบใครพบขึ้นก่อน
ไอ้แต่แต่คนค้นพบไอ้เออคนแรกใช่ไหม
อืม
คนแรกคือนายจอมเจียนทอง
อืม
ตอนนั้นนู่น ไอ้ตอนยุคคอมมิวนิสต์ครับ
อืม
อืม
มันลึกข้างล่างต้นไม้นี่เป็นนานแล้วเนี่ย
แต่แต่แต่ว่าไอ้ แต่แบบเหมือนที่จริงอันนี้เป็นที่ของนายจอมเจียนทองนะแต่เขาสละครับ แต่เขาแบบเหมือนเสียสละอะไรแบบนี้
อืม เคยมาอยู่ก่อนนะเนาะเออที่
ใช่ครับไอ้ แบบช่วงนั้นแบบเขามาแย่งพื้นที่กันแบบเหมือนจับจองพื้นที่กันนะ เหมือนจับจองพื้นที่ทำการเกษตรอะไรแบบนี้ ก็แบบนายจอมเจียนทองแบบเขาสละแบบให้รุ่นหลานนะ เขาเสียสละแบบไม่เอาไปเอาที่ตรงอื่นนะครับ
เออได้เอาไว้เป็นอนุรักษ์นะนี่ไปลูก
อืม
ใช่
หลานเลยมาเที่ยวมาอะไรมาชมเนาะ
สวย
ตอนตอนเมื่อพศ ประมาณพศสองพันห้าร้อยสาม
เออดีนะลูกศึกษาไปมันแบบนี้ได้รู้ ว่าจะรู้ว่าคอมมิวนิสต์มาก่อนที่สุราษฎร์เนี่ยคอมมิวนิสต์ ช่วงช่วงที่มันนั่นกัน
แล้วก็เมื่อ เมื่อก่อนที่จะเยอะไป แบบกว่านี้ครับแต่ แต่มันถูกบุกรุกจนเหลือแบบสองพันไร่เศษๆแล้วครับ
อืม แต่นี่ก็ยังกว้างอยู่นะมีที่ไว้ท่องเที่ยวต่อไปลูกหลานไม่ได้ดูกัน หาที่แบบนี้ยากแล้วนี่สมัยโบราณมันเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวนี้จะ ถม ที่ภูเก็ตนั่นถมยกบ้านหมดไม่มีอะไรแล้ว นี่ยังมีที่เที่ยวมี ที่กระบี่ก็ยังเยอะหน่อยเห็นเขาไปเที่ยวกัน คนเยอะตรงนั้นน่ะก็เปิดนานนะที่ที่พายเรือนะ แต่ที่นี่มันเพิ่งเพิ่งเพิ่งคนเพิ่งรู้ใช่ไหมนะ
แต่อันนี้อันนี้เขาเปิดมาเออประมาณเก้าปีได้มั้ง
อืมแต่คนก็ยังรู้น้อยอยู่นี่ถ้าไม่ติดหน้านั้นเขามาเยอะแล้วนะ
อ๋อไอ แต่แต่ว่าวันนี้แต่คนมาน้อยไอไอถ้าปกติเยอะกว่านี้
อืม
ไอเหมือนช่วงเหมือนช่วงเทศกาลเหมือนช่วงเทศกาลคนห้าหกเจ็ด คนห้าหกเจ็ดพันคนนะ
เออคนแน่นเลยมาเที่ยว
วันไอ ไอเป็นต่อวันนะครับถ้าช่วงเทศกาลนะ แบบเรือจะแน่นเป็น
เขาชอบไหมมาเที่ยวแบบนี้ธรรมชาติตายดูต้นนี้สวยมาก ยายชอบต้นไม้สวยๆชอบป่า
อันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ
ว่าจะไปเขื่อนเขื่อนอะไรอ่ะ
อ๋อไอเขื่อนวัดประภา
เออยังไม่เคยไปจริง เห็นเขาก็ว่าสวยเหมือนกันที่หินเมืองอะไร
สวยแล้วก็ แบบแบบมันเหมือนเคยมีพวกสัตว์กระทิงแดงนะ มันเคยมีกระทิงด้วย
เห็นว่าอะไรเหมือนเหมือนของเมืองจีนเลยนะ อืมลงมาเที่ยว
แต่มันจะเป็นภูภูเขาแบบเขาให้ แบบมันจะเป็น แบบให้ล่องเรืออะไรด้วย
สวยจริงนะที่สุราษฎร์มันมีที่เที่ยวแบบนี้น่าเที่ยวจริงนะ
ยังมีอีกที่นึงครับเอออุเอาอุ